อะไรนะ วันนี้อยู่กับช่องผมเอง โอ้ ขอบคุณมากสกาย-x66 ที่มาเตือนผมนะครับ ไอการ์ตูน 125 เนี่ย มัน นะ ฮะ อะไรอะ ด่าตอนคลิปแรกเหรอ โอเค โอเค นี่แหละ ไอช่องนี้แหละ เอาแล้ว ดู มันบอกไม่ต้องมายุ่ง คือทำไมกูจะยุ่งไม่ได้ มึงด่าช่องกูก่อน ดูมึง โอ้โห หลักเกณฑ์ห้ามด่าผม ทำไมอ่ะ จะด่า กูจะด่า ไม่ด่าไม่ได้แล้ว อันนี้ เอา บอยคูคิด ปักเกียน เอาแล้ว อย่าเข้าสงครามเถอะ สงครามนี้มันวุ่นวายจริงๆ เลย โอ้โห โอเค แป๊บนึงนะ เฮ้ย แป๊บนึง เขียนผิด โอเค เว้นสระไว้ โอเคนะฮะ